การกลับมาหนองเขียวในครั้งนี้ เนื่องจากในครั้งที่แล้ว มันยังคงมีเรื่องคาใจอยู่พอสมควรเลยแหละ ยังไม่ได้เห็นหนองเขียวในจุดที่ดีที่สุด ยังอยากขับมอเตอร์ไซค์จากหลวงพระบางมาหนองเขียวสักครั้งกับแก๊งเพื่อนๆ อยากมาอยู่หนองเขียวให้นานกว่าครั้งที่แล้วอีกหน่อย การเดินทางครั้งนี้มันจึงเกิดขึ้นอีกครั้ง กับที่ที่เดิมในรอบ2 เดือน ก็งงตัวเองอยู่เหมือนกันนะ ว่าทำไมต้องหนองเขียว แต่มันคาใจว่ะ
ความไกลเป็น3 ผมเราจะเดินเล่นกันครับ
ลุงจะรอ
ได้
35
รอตรงไหน300เหรอ
จอดตรงนี้เหรอ
350
เอาบัตรก่อนบัตรตั๋วรถไฟไม่ได้
ครับลุงจะรอนี่เหรอหรือว่าให้ติดต่อWhatsApp หรือ
อ๋อรออยู่นี่ครับ
รออยู่นี่นะครับ
ออกมานี่เลยครับ
ให้ลูกค้าอยู่มันออกมาไม่ได้เพราะคนเยอะมากเลย
แล้วต้องวนเท่าไหร่
เดี๋ยวพี่ค่อยโอนแต่แบตหมด
งั้นส่งมาแล้วกัน
โอเค ถ้านู้นมันจะมีข้าวอยู่ชั้นล่าง
อันนู้นเหรอ
ใช่มันจะมีอีกข้างหนึ่งตรงนู้นด้วย
อ๋ออีกห้างนึง
มันติดกัน
อันนี้ดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรเลย
แต่เซ็นเตอร์อันนู้นมันปากสักเลย
อันนู้นดีกว่านะ
มันจะมีข้าวข้างล่างอันนี้มันไม่ค่อยมีอะไร
โอเคงั้นไปนู้นยังไงส่งมาแล้วครับเดี๋ยวพี่โอนตามไป ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เที่ยวให้สนุกนะครับ
มารับคิดเท่าไหร่ลุง
ขับรถปลอดภัย
ลุงมารับคิดเท่าไหร่
มารับคิด400ก็ได้
ทำไมพูดไม่เต็มปากเลยลุง400 400
ถ้าไงเดี๋ยวโทรไปจ้า
ครับ บอกล่วงหน้าครับอาทิตย์
ครับ
ครับโทรบอกล่วงหน้า
นั่งเลย40,000 กีบ
จากเวียงจันทร์เราเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูงลาวจีน ก็มีปัญหาเยอะเหมือนกันนะ ตั๋วหายากหน่อย เราจ้างน้องคนไทยที่อยู่เวียงจันทร์จองให้ เฮ้ย โอเคเลย น้องเขาก็คิดราคาไม่แพงเลย
ที่เข้าเมืองนี้ไปส่งถึงตรงไหนครับ
แม่น่ะไปส่งโรงแรมเลย
โรงแรมเลย คนละเท่าไหร่ครับ
คนละ35,000 กีบ มีจักคนเนาะสองคนบ่
สองคน5 คน5 คน
คือไม่เสร็จ ตอนนั้นไม่มาเลยเขาพูดกัน
ใช่เดี๋ยว ให้ดึงกูด้วยดิ เอาทีละข้างเพื่อน Thank you.
มีรถทัวร์เหรอมือ ครับมีรถทัวร์เหรอมือ ไปไหนวะ เที่ยวแหละตรงนั้นอ่ะ
ออกจากที่พักที่หลวงพระบางมา สิ่งที่ต้องทำอย่างแรกเลยก็คือ เดินหาร้านเช่ามอเตอร์ไซค์ไปหนองเขียว โจทย์เนี้ยแหละที่ดูจะยากที่สุด เพราะแทบไม่มีร้านไหนให้เราเช่าเลยว่ะ เพราะมันคงไกลด้วยละมั้ง และคงด้วยเหตุผลอะไรหลายๆอย่าง แต่ยังไงแล้ว ก็คงต้องหาทางไปให้ได้แหละ ไม่ได้ขับไปเอง แม่งไม่มันว่ะ
ไม่ได้ไป
เดี๋ยวหาร้านอื่นกัน
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ มอไซค์ไปหนองเขียวก็คือ
อันเอาบ่
อ้าว3 คัน ก็คือคันละ200,000ใช่ไหมจ๊ะ
คันละ200,000แล้วอัน คันถ้าไปแล้วรถของเฮาให้เอกสารครบทุกอย่างเนาะ มีแต่ว่าคันถ้าว่า ตีนรถโก้ตีนรถเพแล้วพวกเจ้าเปลี่ยนเอง เข้าใจบ่
เราคุยเรื่องรถ
ขออีกทีได้ไหม
เดี๋ยวรอหลัง
คือพี่อันขี่รถไปป้าความเราได้บ่
ไม่คนไทยนี่แหละครับแต่พูดได้พอเข้าใจ
ขี่รถไปจากหลวงพระบางไปหอดไปถึงหนองเขียวแล้วถ้ารถเพอ่ะ
รถพัง
ซ่อมเอง
อ๋อ รถพังโอเค
โอเค
ซ่อมเอง โอเคจ้ะ
คันถ้ามันเป็นน้ำจักรน้ำที่น้ำเครื่องยนต์นั่นพวกเขาหับเอง
ยางแตกยางอะไรผมยางผมทำเอง
ยางแตกผมรับผิดชอบ
โอเคโอเค
ก็คือคันละ200,000 บาท
200,000
200,000 กีบ ต่อคันใช่ไหม แล้วพรุ่งนี้เปิดกี่โมงหนูมาได้กี่โมง
ประมาณ9 โมง
9 โมงได้เลย อาจจะมาประมาณ
เอาพรุ่งนี้ไปเลย
เอาพรุ่งนี้
เอาเดี๋ยวนี้ไป
วันนี้ยัง
ไม่พรุ่งนี้ด้วยพรุ่งนี้เลยนับวัน
เดี๋ยวก็เริ่มนับวันพรุ่งนี้วันแรก
รถอะไรอะพี่
เป็นรถอะไร
อัน
ของใหม่ๆนะไง
รถตัวนี้ได้บ่
เวฟเหรอ
ได้
ตัวนี้บอกว่าประหยัดน้ำมัน
อ๋อ
แล้วมันทน
ครับ
แล้วรถตัวนี้เราก็สกูปปี้2 คัน
อ๋อ
2 คันได้สกูปปี้
เอาเวฟไปกี่สกูปปี้ มัน140 โลได้ไหม
140 โล
หนองเขียวได้อยู่
ประมาณ
ได้
และเราก็หากันจนได้ แต่ก็แลกมากับค่าเช่าที่เพิ่มขึ้น 2 เท่าเลยนะ แต่ก็เอานะก็เลือกแบบนี้แล้วนี่หว่า อยากมันอยากสนุก มันก็ต้องแลกกัน จากหลวงพระบางไปหนองเขียว ระยะทาง 140 กิโล ถ้านั่งรถประจำทางเนี่ย ก็ประมาณ 3 ชั่วโมงน่าจะได้ แต่พวกเราขับไปโดยไม่ได้กำหนดเวลาอะไร ขับไป พักไป แวะกินข้าว เห็นตรงไหนสวยก็จอดถ่ายรูปบ้าง จะถึงตอนไหน ก็ช่างมัน ระหว่างทางมันก็สวยนะ แต่ก็แอบร้อนไปหน่อย ก็ขับรถกลางแดดนี่หว่า
ไอ้บ้านเป็นหลังๆนั่นนะคะ
มึงเยี่ยนิ้วมีสปริง
แล้วคราวนี้อ่ะ แล้วคราวนี้ คราวนี้ครับ
โอ้ยเขาเนี่ย
ขึ้นทางบน อันนี้ไม่ใช่นะ
โน่นมึงเห็นหลังคาบนนู้นสุดป่ะ โน่นน่ะยอดสุด
เราผิดแผนไปว่าถ้ารู้แล้วขับมอเตอร์ไซค์เราต้องนอนแบบชิลแบบว่าวันหนึ่งอีกวันหนึ่งไปขึ้นเขา
สุดแล้วที่สุดแล้ววันนี้ ได้ทำแล้วกู สำเร็จ
นี่ก็ชิลแล้วอย่างเดียว
หลังจากขับมอเตอร์ไซค์กันมา 5 ชั่วโมงกว่าๆเราก็มาถึงหนองเขียว มาจอดรถตั้งหลักกันตรงสะพานของหมู่บ้าน ก็มีสองสาวน้อยมาต้อนรับ ด้วยการมาขายหวยลาวให้กับพวกเรา น้องน่ารักดีนะ พูดเก่ง แล้วก็ขยันหาเงินตั้งแต่เด็กเลย
แต่ถ้าพี่1510มันก็ต้องถูก4ตัว นั่นแหละก็เหมือนเล่นเลขท้าย2ตัว4ตัว5ตัวแต่ละได้ทั้งหมดเลย6ตัว
512ก็ถ้าถูก 12 151เนี่ยถูกไหม ไม่ถูกต้องถูก1512อีก
ต้องเรียงไปเลยนอกจากเล่น12แล้วออกเลขท้าย12
ใช่
ได้
อ๋อคือเลขท้ายเหมือนกันโอเค
เลขท้ายได้2ตัวเหมือนกัน
84ไป84กับ48ไปตัวละหมื่น
เอา84กับ48ตัวละเท่าไหร่นะ
แล้วไปรับเงินที่ไหนอ่ะ
แล้วถ้าพี่ถูกอ่ะ
พี่อยู่แถวไหน
อยู่
รู้จัก Windows ว่า Windows อ่ะ
บ้านพี่วินโดว์
อยู่กับวินโดว์
รู้จัก Windows อ่ะ
รู้จักไหม
อ๋อรู้เลยรู้แล้วแบบเป็นพี่น้องกันเลย
เอาเป็นพี่น้องกันเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
นึกทำไมนึกตั้งนานเป็นพี่น้อง
ไม่เขาไม่ได้ชื่อวินโดว์
ใช่ไหม
เขาอาจจะไม่ใช่ชื่อนี้ไหมคะ
ไม่ใช่เขาชื่ออะไรชื่อมีชื่อเรา
หนูเรียนอังกฤษกับอาจารย์วินโดว์ปะ
ใช่ค่ะ
เขาจะสอนทุกกี่โมง
วันแล้วตั้งหกตั้งสื่ออาจารย์วินโดว์
อ๋อ6 โมง2 วันเหรอคะ
ให้ร่ำให้รวย
10,000เดี๋ยวเอาเลขให้เขาดูเลยถูก
แล้ว
เด้อนี่อาจารย์นี่อาจารย์วินโดว์นะ
อาจารย์
อาจารย์วินโดว์
เนี่ย ไอ้วินโดว์เป็นคนทำทริปอยู่ที่หนองเขียว จะปีนเขาลุยน้ำเนี่ย บอกเขาได้เลย จัดให้ได้หมด ได้คุยกันเมื่อครั้งก่อน ก็สัมผัสได้ว่าไอ้วินโดว์คนนี้เนี่ย ทัศนคติดีมากๆเลยแหละ เขาสอนภาษาอังกฤษให้เด็กๆในหมู่บ้าน ฟรีทุกคน และก็พยายามพัฒนาการท่องเที่ยวบ้านเกิดตัวเองเนี่ยให้ดีขึ้น และพัฒนาคนของหมู่บ้านตัวเองควบคู่กันไป และครั้งนี้เราก็ได้ไอ้วินโดว์นี่แหละ จัดทริปให้ตอนที่เราอยู่หนองเขียว โดยวันนี้เราจะขึ้นไปแคมป์กันบนผาแดง
เดี๋ยวไปเจอกัน
ครับไปแล้วครับเดี๋ยวไป
คือบ้านผมสามารถอยู่ได้แค่ 2-3 ครั้งแต่เยอะก็ต้องได้ฝากทำทางขึ้นเลยเนาะเดี๋ยว ครับเอากระเป๋าไว้เรื่องนี้ก่อนเนาะเก็บอะไรทำไมก็เสื้อส้มตัวเดียวที่มาเปลี่ยนทั้งหมดแล้วถ้าเมื่อเยอะก็เป็นภาระของพี่เขา
สวัสดีครับผม
สบายดีสบายดี
ไม่เจอกัน1 เดือน
1 เดือนเต็มๆเนาะ
เต็ม สุดยอดมัน
จากตรงนี้เราจะฝากรถ ฝากกระเป๋า ไว้ที่บ้านไอ้วินโดว์แล้วเอาของที่จำเป็นเดินขึ้นไปเท่านั้น โดยปกติแล้วเนี่ย ก็เดินกันไม่เกิน 2 ชั่วโมงนะ แต่วันนี้ขับรถกันมาทั้งวัน ก็ไม่แน่ใจว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ แต่ยังไงก็ต้องรีบเดินขึ้นไปก่อนฟ้าจะมืดเสียก่อน
ถึงแล้วเหรอ ถึงแล้ว โอ้เร็วจัง นี่เป็ดนี่หว่า
Follow the music. Forget about those people try to bring you down. Just follow the music. Poisoning talk, let them go now. Follow the music.
แต่ร่างกายกูยังไหวอยู่นะ
นี่
ขาไม่ไหว
ไหว
ขาก้าวไม่ไหว
ไม่รอเลย
ใจอะไปได้ ใจร่างกายได้แต่ขาแม่งก้าวไม่ออก
เฮ้ยเอาให้ได้เอาให้ได้เลยมึงง่วงหรือเหนื่อย
ง่วงหรือเหนื่อยเนี่ย
ปนกัน
ไหวเปล่าพี่บอลนี่ไหวเปล่า
ไม่ได้ตัวขยับมาหอบแล้ว
รอบที่แล้วเดินกี่ชั่วโมงนะ ฮะ
สองหนักไหม
รอบนี้เกินไหม
แต่ตอนนี้ชั่วโมงเดียว
Waiting for
ถ้างั้นดูห่างเยอะเลย
เฮ้ยชั่วโมงเดียวเองเหรอบ้า
เขาขึ้นกี่โมงอ่ะ
5 โมงครึ่ง
ไม่ถือเกิน
Sitting peacefully.
เรา5 โมงนี้5 โมงนิด
5:20ใช่ปะ5:20
Asking nothing in return.
ๆมืดแล้ว
Just waiting for hummingbirds to fly by. Was oh, such a beautiful smile. She gives me real love all the time. She gives me real love all the time. She gives me real
พี่ถึงกันนานนะคะ
เกินครึ่งชั่วโมงละ
อ๋อประมาณครึ่งชั่วโมงใช่ไหม
ไต่ขึ้นมาเลยค่ะ
ไต่ พี่ไต่เหรอหนูคลานขึ้นมาแล้วเนี่ย
คิดว่าจะมีแต่เราร้องงั้นคนเดียว
ใช่
ถึงแล้วเว้ย
เต็มเลย
เผ็ดผักอ่ะ
ไม่อร่อยอร่อยจริงเมื่อวาน
น้ำจิ้มเขาอร่อยเนาะน้ำจิ้มแจ่ว
อร่อย เร็วครับอ่ะแต่พูดถึงขาดไอ้หนูคน กินเละเทะหมด
เดี๋ยวหูดับนะ
ตอนตบ
พอฟ้าสว่าง พวกเราตื่นมา และเห็นบรรยากาศที่อยู่รอบๆตัว มันไม่รู้จะพูดคำไหนเลยว่ะ กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เฮ้ย มันสุดยอดมากๆ จะให้พูดคำว่าสวยมาก มันก็จะดูเลี่ยนๆไปหน่อยว่ะ เอาเป็นว่า ก็อย่างที่เห็นเลยละกัน
To hold one you love by your side. Or maybe I just can't seem to sing to save my life. When I'm with you, there's no reason for wine. I'm intoxicated by your side. Nothing in the world's gonna beat this high. I've been searching for all of my life. When I'm with you, oh.
It's funny to think we should know. Oh, and it's love when we've lost control. Maybe for once I can finally find my home.